ในปี 2837 และหลังจากภารกิจในห้วงอวกาศเป็นเวลา 7 เดือน เฟรดดี้ ฟาสแบร์กำลังกลับบ้านที่ฐานที่ดวงจันทร์ ด้วยความกระหายที่จะได้เห็นลูกชายคนเล็กอีกครั้ง เขาชอบเฟรดดี้ฟาสบลูเย็นๆที่ไม่มีแอลกอฮอล์ขณะเดินทาง เขาออกจากฐานในความดูแลของเพื่อนสนิทและเพื่อนนักรบในอวกาศ บอนนี่ ชิก้า ฟ็อกซี่ และหุ่นกระบอกสุดป่วนในอวกาศไม่พูดถึงไม่ได้เลย หุ่นยนต์ล้ำสมัยตัวใหม่ชื่อว่าลอแซก ลอแซกถูกรวบเข้ากับระบบลูน่าเบสอย่างสมบูรณ์ มันควบคุมทุกอย่างได้ และจะทำให้แน่ใจว่าลูกชายของเขาปลอดภัย เอาล่ะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ความเงียบอันแสนหวานของอวกาศ เตือนการส่งผ่านกำลังเข้ามา พ่อช่วยด้วย ล็อกแซกเข้ายึดฐาน เขาล้างสมอนบอนนี่ ชิก้า ฟ็อกซี่ และหุ่นเชิดสุดป่วนตัวนั้น และทำให้สัตว์ประหลาดออกมา และหมอนั่นก็ปิดผนึกฐานเอาไว้ ผมออกมาเล่นข้างนอก ทั้งที่รู้ว่าพ่อห้ามออกมาเล่น ตอนนี้ผมถูกขังและอากาศก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย พ่อได้โปรดรีบกลับมาไวๆนะ หากพ่อทำลายสัตว์ประหลาดที่ล็อกแซกสร้างขึ้น คนอื่นจะเป็นอิสระและจะร่วมต่อสู้ด้วยเพื่อช่วยผมเร็วเข้า รีบ อย่าเสียเวลาเลยเจ้าหมีอ้วนแฟตตี้แฟตแบร์ฉันมีอวกาศสำหรับฉันเองแล้ว และเพื่อนปัญญาอ่อนของนายก็อยู่ข้างฉันแล้ว ส่วนลูกชายของนาย เขาเพิ่งจะเข้ามาขวางทางฉัน จงดูเขาหายใจเป็นครั้งสุดท้าย อยู่ห่างๆแต่นายรู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเอง หรืออยากกลับไปตายกับเขา ฮ่าฮ่าฮ่าบรีบ ลองแซก ฉันจะไปหานาย สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Freddy in Space 2 กันนะครับ ต่อกันเลย
Come in, Fast Squad.
นายควรทำตามคำแนะนำของฉัน และอยู่ในห้วงอวกาศเอาไว้ ดูสิ่งที่ฉันได้ทำจากเพื่อนที่อ่อนแอของนายสิ
Come in, Fast Squad. This is Fredbear at Fast Command.
อันนี้ยังไม่เสร็จ ฉันสร้างแต่หัว แต่นั่นก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะเอาชนะคนขี้ขลาดอย่างนายอะนะ เย้ ตอนนี้นายทำสำเร็จแล้ว บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของฉันตอนนี้นะหรือ ดีมาก ฉันจะดึงพลังจากมุมที่ลึกที่สุดของอวกาศเพื่อสร้างปฏิปักษ์ที่นายไม่มีความพร้อมในการต่อสู้ ลาก่อย
Come in, Fast Squad. This is Fred Barrett, Fast Command. Lol's Hacks has hijacked the Cosmic Freeway network.
5ตรวจสอบคนนี้สิ มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการต่อสู้กับฉัน ยังไงก็ต้องสู้กัน 2 3 ขอโทษที่งี่เง่า
Come in, Fast Squad. This is Fred Barrett, Fast Command. We have
นายเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ฉันคิดว่าฉันซ่อนทางเข้าที่นี่ไว้อย่างดีแล้วนะ ไม่เป็นไร พับเพเนเตอร์จะดูแลนายเอง ลาก่อย ร่างกายนี่สั้นกว่าที่ฉันตั้งใจไว้ แต่ไม่ว่าอย่างไร ฉันจะยังวิ่งไปหานายและคายมันออกมา รอที่ไม่สมเหตุสมผลเลย ก็แค่ตาย ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ฉันคิดว่าเราเคยเจอกันมาแล้ว 8 ครั้งนะ ดังนั้นในที่สุดเราต้องสู้กัน ดูพลังที่แท้จริงของฉัน หลังจากที่เฟรดดี้ช่วยเพื่อนๆและลูกชายของเขาได้ เกมนี้ก็จบลง ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ ช่องผมเปิดรับสมาชิกแล้วนะ ค่าสมาชิก 35 บาทต่อเดือน ก็ประมาณว่าเพื่อนๆ ซื้อชาไข่มุกเลี้ยงผมแก้วหนึ่ง และถ้าเพื่อนๆสมาชิกคนไหน อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไร ผมจะลัดคิวหามาสรุปให้อย่างไวเลย ขอบคุณสำหรับชาไข่มุกนะครับ สวัสดีครับ